สวัสดีครับ นี่กะเพื่อนมาหยอดน้ำกรด หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เออเตะกระโปะ จากมีดแล้วครับ
สาม
สาม
สามมีด
ออกดีอยู่ตัวละ
ไปขายไหน
มีดละครึ่งขายร้านยานิวครับ
เท่าไหร่
ยี่สิบบาทห้าสิบครับ
อ๋อเท่ากัน
มันลง
อืม
ลงเรื่อยๆแล้วเพิ่นว่า เพิ่นว่าน้ำเลี้ยงหลาย เพิ่นว่ามันเลยลง น้ำมันออกหลายเนาะเพิ่นว่ามันมาน้ำเลี้ยงเพราะน้ำเลี้ยงก็มี
น้ำมันออกน้ำมันเดินเยอะ
น้ำเดิน <laughs> น้ำเดิน มันเหมือนคลอดเลยน้ำเดิน <laughs> น้ำกำลังเดิน ใส่สีเหลือง น้ำกรดสีเหลือง
ผสมซุปเปอร์แมน
ซุปเปอร์แมนพร้อมเหรอ
โฟ
อ๋อฟอร์มิกซุปเปอร์แมน
โฟมิกเนี่ย
แน่นดีพวกอัน น้ำกรดแพงๆนะ
แฟนออกแล้วบอกลูกน่ะ
เอาละครับ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงครับ